สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้พาทุกท่านนะครับมา เดินชมตลาดสดเทศบาลตำบลไพรบึงนะครับอำเภอไพรบึง จังหวัด Sisaket นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ ภายในบริเวณตลาดกันนะครับ ก่อนจะเข้าตลาดมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านบะหมี่นะครับสองร้านนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านเดินชมภายในตลาดกันนะครับ นี่ขายกล้วยทอดนะครับ แล้วก็ กากหมูแคบหมูนะครับคุณผู้ชม นี่คือบรรยากาศนะครับของตลาดสดเทศบาลตำบลไพรบึงอำเภอไพรบึง จังหวัด Sisaket นะครับ วันนี้ Sisaket Channel เราพาทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมตลาดสด ไพรบึงนะครับอำเภอไพรบึงจังหวัด Sisaket นะครับ นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวครับ ก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ เป็นตลาดสด ที่ไม่ค่อยใหญ่นะครับ เป็นตลาดสดเล็ก ๆ นะครับ แล้วก็ ดูไม่ค่อยคึกคักนะครับ เป็นตลาดเล็ก ๆ นะครับ ตลาดสดเทศบาลตำบลบึงบูร ขออภัย ตลาดสดเทศบาลตำบลไพรบึงอำเภอไพรบึง จังหวัด Sisaket นี่ครับขายอาหารอีสานนะครับน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ ก็จะมีโอ้ตัวใหญ่เลยนะครับ ปลาหมอนะครับ นี่ไก่ มีไส้ไก่ด้วยครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นพวกอาหารการกินนะครับ เป็นอาหารอีสานนะครับ คุณผู้ชม ทางด้านนี้ก็จะเป็นผักนะครับ เป็นบรรยากาศของตลาดสดไพรบึงนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ Sisaket Channel นะครับ พาทุกท่านมาเดินชมตลาดสด เทศบาลตำบลไพรบึงอำเภอไพรบึง จังหวัด Sisaket นะครับ เป็นตลาดเล็กๆนะครับ ไม่ค่อยคึกคักนะครับคุณผู้ชมครับ ทางด้านโน้นก็มีของขายก็เยอะทีเดียวครับร้านโน้นนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้ขายอะไรนะครับ ก็ทางนี้ก็จะขายขนมนะครับ ก็หมดแล้วครับคุณผู้ชมครับ อันตรายนี่ขายกับเขาวยังมือแรงอยู่บ่ครับแถวๆนี้
ขายจ้ะ
อ๋อยังมือแรงประมาณจักโมงครับเพิ่นเริ่มมาขายกัน
ประมาณ3-4 โมงเย็น
บ่าย3-4 โมงเย็นบ่ครับขายกับเขาวอาหารยามมื้อนี้เยอะแยะเลยบ่ครับกลางเว้นแบบนี้บ่มี
ไม่มีจ้ะ
โอเคขอบคุณครับ นะครับ คุณผู้ชม นี่คือบรรยากาศของตลาดสด เทศบาลตำบลไพรบึงอำเภอไพรบึง จังหวัด Sisaket นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ